ความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันบ้าง หลังจากที่ทหารเมียนมาเรียกว่าทิ้งระเบิดกันทุกวันเพื่อที่จะทำลายเมือง KK Park นะคะ แล้วก็ฝั่งไทยเราเนี่ยบ้านหลายหลังบอกว่าตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว เหมือนกับว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ยังคงเดินหน้า แม้ว่าทางเราจะร้องขอบอกว่าเบาเรื่องของการใช้ระเบิดหน่อยค่ะ
โอ้ยดังมากเลย แรงมากค่ะ
พยายามเปิดเพลงให้บรรยากาศชิลๆแล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้ามันไม่ชิลคุณผู้ชม
อืม
แรงมากค่ะ
ตุ้ม แล้วดูควันสิ เป็นภาพการทำลายฐานสแกมเมอร์ที่ KK Park นะคะ ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำแบบนี้ต่อเนื่องแล้วค่ะ หลังจากที่พลเอกโซวินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมา สั่งให้ทำลายอุปกรณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์จนฝั่งไทยก็กังวลบอกเพราะเมื่อวันก่อนนี่คือบ้านชาวบ้านหลังหนึ่ง บอกแรงสั่นสะเทือนที่เขาระเบิดฝั่งนั้นเนี่ยฝ้าเพดานหล่นลงมา ประตูหน้าต่างมันเลื่อนไปหมด ส่วนเรื่องของคนหลบหนีเข้าเมืองจากการกดดันปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ทั้งที่ KK Park แล้วก็ชเวโกโก ตอนนี้ตัวเลขที่ฝั่งไทยจับกุมเพิ่มมาได้จาก 39 คนขยับขึ้นเป็น 68 คนแล้วนะคะ ทั้งหมดถูกคุมตัวตามกฎหมาย เพื่อรอการสอบสวนคัดแยกเหยื่อที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตาก ส่วนที่สระแก้วค่ะ เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังลงพื้นที่ 3 จุดไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต สกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละ จุดแรกอยู่หลังสถานีรถไฟ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ด้านข้างศุลกากรอรัญญประเทศจัดการไป 28 เส้น จุดที่ 2 อยู่ใกล้ๆลานจอดรถนะ จัดการไปอีก 4 เส้นค่ะ จุดที่ 3 เป็นจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จัดการไปอีก 3 เส้น เหลือ 2 เส้นที่จะต้องประสานผู้ประกอบการมาตัดสายสัญญาณค่ะ
ซึ่งนอกจากทางฝั่งเมียนมาฝั่งกัมพูชาที่เรานำเสนอกันมาต่อเนื่องตลอดว่ามีแก๊งสแกมเมอร์มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีฐานบัญชีม้าอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตอนนี้มีสปป.ลาวก็มีนะครับที่เราเปิดประเด็นกันไปพิกัดอาคารต้องสงสัยว่าเป็นฐานของแก๊งสแกมเมอร์อยู่ทางทิศตะวันออกของนครเวียงจันทร์ห่างออกไปกิโลเมตรที่16เนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยก็มีการเข้าไปดูกันถึงวงในเป็นภาพแอบถ่ายเนี่ยคนในแก๊งนะกำลังทำงานแล้วบอกว่าเป็นกลุ่มสแกมเมอร์ที่หนีมาจากเมียนมาและกัมพูชาอ้าว
ค่ะ
คือย้ายฐานไปอยู่ตรงนั้นแหละไปเปิดฐานนะเป็นฐานขนาดใหญ่เลยด้วยอุปกรณ์อะไรต่างๆนี่โอ้โหครบครันเลยซึ่งไม่กี่วันก่อนครับมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวลาวชี้พิกัดที่ตั้งแก๊งสแกมเมอร์ว่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ จุดนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะว่าอยู่ในหลักกิโลเมตรที่16เนี่ยนะครับแฉด้วยว่ามีคนในตระกูลนักการเมืองที่ยังมีอำนาจอยู่ในปัจจุบันอยู่เบื้องหลังซึ่งก็มีคนในสปป.ลาวเข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าอาคารเหล่านี้จริงๆก็เป็นของทุนเทาจีนอยู่แล้วอยากให้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามกันด้วยครับ